ตอนนี้ผมเองแล้วก็พี่น้องของเพื่อนนะครับ ก็ได้เดินทางมาถึงบ้านที่บ้านของพี่วันธนานะครับ พี่วันธนานามสกุลองค์ องค์สามนะครับ พี่วันธนาไม่สบายนะครับ พี่วันธนาเป็นมะเร็งระยะที่สามนะครับ เป็นมะเร็งที่เต้านม นะครับ ซึ่ง พี่วันธนาก็ เป็นแฟนนะครับ เป็นแฟนเพลง เป็นแฟนคลับผม มาตลอดนะครับ ก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ ให้กำลังใจผมมาตลอดเช่นกัน และ วันนี้นะครับเป็นวันอีกวันหนึ่งซึ่ง พี่วันธนาไม่สบาย แล้วก็อยากจะเจอ อยากจะเจอกับผมนะครับ ซึ่งพี่วันธนาก็ไม่สะดวกที่จะเดินทาง ฉะนั้นวันนี้ผมเองแล้วก็พี่น้องแล้วก็ทางบริษัทนะครับแกรมมี่โกลด์ก็ได้เดินทางมาเพื่อที่จะมาที่บ้านนะครับ ก็จะมาให้กำลังใจนะครับ มีของมามอบ ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเพลงมามอบให้กับพี่วันธนาด้วยนะครับ พี่วันธนาตอนนี้อายุ ห้าสิบ ปีนะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ด เซน น้ำหนัก ยี่สิบเอ็ด กิโล อยู่บ้านภูมิสลอน อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นบ้านเกิดผมเช่นกันนะครับ แต่อยู่คนละอำเภอแค่นั้นเอง แล้วพี่วันธนาเลือกเพลง กำลังใจที่เธอไม่รู้นะครับ วันนี้ก็เอากำลังใจมาให้นะ โอเค เธอรู้ได้ยังไง ว่าไม่มีใคร สักคนรักเธอ เพราะฉันคนนี้เพิ่งเจอ คนแอบรักเธอเมื่อเช้านี้เอง เขาฝากฉันมาบอก เขาเป็นคนเผยใจไม่เก่ง เลยได้แต่โทรขอเพลง มอบให้เธอฟัง เขาฝากคำพูดมา ให้ฉันบอกว่าเธอน่ารักจัง เขาขอคิดถึงห่างๆส่งยิ้มไม่บ้าง ยามเธอไม่เห็น เขาอยากเจอเธอ ทุกวัน เก็บไปฝันถึงเช้าถึงเย็น เธอทุกข์เธอสุขอยากเห็น เขาเป็นห่วงเธอทุกอย่าง คือกำลังใจ ที่เธอไม่รู้ แอบรักเธอ กับคำที่เขาอยากถาม เธออยากมีใคร บ้างไหม เมื่อใดก็ตาม ที่หัวใจไทยถาม ถึงคำหนึ่งคำว่ารัก ที่หัวใจไทยถาม ถึงคำหนึ่งคำว่ารัก อืม อืม